สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับใน Channel YouTube ขวัญลามาเซียครับมาพูดคุยกันหลังจบเกมลาลีกาสเปนนัดที่ แปด ของฤดูกาลครับบาร์เซโลนาก็แพ้ต่อเซบีย่าหนึ่งประตูต่อสี่นะยับเยินแพ้ย่อยยับแพ้แบบชิบหายวายวอดแพ้แบบแพ้เหี้ยอะไรครับเนี่ยเป็นเกมที่ห่วยที่สุด ในยุคของฮันซี่ฟลิกนะครับนับตั้งแต่ฟลิกเข้ามาคุมทีมคือที่ผ่านมามันก็มีเกมที่แพ้แต่ผมแค่รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยแม่งแย่มากแย่แบบแย่ทุกส่วนของของทีมอ่ะแย่ในทุกๆจุดของสนามนะที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะปกป้องหรือเราอาจจะเห็นคนที่ฟอร์มดีนะอย่างเปรดี้อย่างแฟรงกี้เดอยองหรืออย่างคนอื่นๆเนี่ยแต่เอาจริงนะครับ คือเกมนี้แม่งอย่างห่วยเลยอะ แม่งอย่างแย่แย่แบบแย่มากๆเท่าที่ผมแบบเคยดู ในยุคของฟลิกนะเออคืออ่าในอดีตอ่ะมันมันเคยมีแย่กว่านี้แต่นับตั้งแต่ฟลิกเข้ามานี่คือนัดที่ผม รู้สึกประหลาดใจมากที่สุดว่าเฮ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นมัน มัน ทำไมมันถึงแบบพังทลายได้ขนาดนี้หลายคนบอกว่าเป็นเพราะว่าอาการเหนื่อยล้าหรือเปล่าเพราะว่าการที่ต้องเล่นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยระดับความเข้มข้นสูงคืออ่ะก็เข้าใจได้แต่คือคู่แข่งเซบีย่าคือบอกแบบนี้นะครับว่าไม่ได้เป็นการดูถูกฝั่งเซบีย่านะเดี๋ยวหลายคนจะบอกเฮ้ยพี่โอ้ทำไมแบบไปดูถูกเขาไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราลองไปย้อนดูก่อนเปิดฤดูกาล นะครับ ผ่านมาเจ็ดนัดอะเซบีย่าก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ฟอร์มดีขนาดนั้นนะผมก็มีได้พูดคุยกับพี่เจมอยู่เรื่อยๆนะครับพี่เจมบอกโอ้เซบีย่าดีขึ้นกว่าปีก่อนแต่ก็ไม่ได้แบบดีเวอร์วังอลังการอะไรแต่ คือผมรู้อยู่แล้วว่าการมาเยือนสนามแห่งเนี้ยมันไม่ง่ายผมก็ไม่คิดว่ามันจะแพ้แบบย่อยยับขนาดนี้ นะครับคือเกมรับแบบหลุดเป็นขี้ คือเกมรับนี่คือเหมือนไม่มีตัวตน ครึ่งแรกว่าหนักแล้วนะครับครึ่งหลังอ่ะอาจจะพอมีมุมที่เห็นว่า พยายามแบบดันดันหลังสูงนะบิวอัพเกมแล้วก็มาโดนยิงเพิ่มสองลูกในช่วงท้ายแล้วช่วงนาทีเก้าสิบนะแล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีเก้าสิบบวกหกแต่ในเกมนี้ในแง่ของเชิงแท็กติกนะครับ โอ้โหผมชื่นชมทาง โค้ชเซบีย่า นะที่เขาเตรียมการรับมือกับวิธีการเล่นดันไลน์สูงของฮันซี่ฟลิกมาได้ดีมาก แล้วผมบอกเลยนี่นัดเนี้ยจะเป็นนัดที่ทีมอื่นๆที่เป็นทีมรองจากบาร์ซ่า เขาจะใช้ในการศึกษา ว่าเวลาเจอกับบาร์ซ่าคุณต้องเล่นในลักษณะแบบไหน คือวันนี้เนี่ยเซบีย่าเขาให้นักเตะ แนวรุกของพวกเขาอะนะทั้งตอนเป็นครึ่งแรกก็อเล็กซิส นะเอซักโรเมโลแล้วก็รูเบนวากาสดันขึ้นข้างหน้าเลยนะคือขึ้นไปเลยอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไม่เป็นไรมึงขึ้นไปสูงเลย นะดันขึ้นไปให้หมดแล้วเขาใช้วิธีการเอาตัว ตรงกลางสนามนะไม่ว่าจะเป็นโช หรือไม่ว่าจะเป็นแบ็กสองข้างในการเติมเกมแลบขึ้นไป มันก็ทำให้เวลาเขาหลุดจากกับดักล้ำหน้าได้ ผู้เล่นที่อยู่ในพื้นที่สุดท้ายของเซบีย่ามันจะมีมากกว่าแนวรับของบาร์ซ่า ก็เลยออกมาอย่างที่เห็นแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะนี่ยังไม่นับรวมความผิดพลาดของผู้เล่นบาร์ซ่าเองด้วยนะครับประตูที่สองที่เสีย ชูสกุนเด้พลาด นะครับประตูที่สามนะก็ไปเสียบอลจากแดนของคู่แข่งแล้วก็โดนเปิดเข้ามานะส่วนประตูที่สี่ก็โดนลูกสวนกลับนะครับจะมีแค่ลูกจุดโทษลูกแรกที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะได้ง่ายไปหน่อยนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผู้ตัดสินแบบ เอ่อเป่าเข้าข้างหรืออะไรนะคือผมแค่มองว่าในบริบทของการตัดสินน่ะหลายๆครั้งเขาอาจจะแบบ คิดเยอะหรือให้ให้ง่ายเกินนะจังหวะของโรนัลด์อาราโคแต่เอาจริงๆโดยรวมอาราโคก็เล่นไม่ดีนะครับก็เป็นความพ่ายแพ้ในเกมลีกนัดแรกของบาร์ซ่าฤดูกาลนี้นะครับเกมรุกบรรดาตัวรุกเองก็การสร้างสรรค์โอกาสก็ย่ำแย่นะวันนี้เราได้เห็นฟอร์มของดานิโอโมนะที่เล่นอะไรก็ไม่รู้แทบจะหายไปทั้งเกมนะเฟรันตอเรสก็ไม่มีส่วนร่วมคนที่เล่นดีที่สุดกลับกลายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดอันนี้คือแย่แล้วนะหมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แนวรุกในทีมคนที่เล่นดีที่สุดคือแรดฟอร์ดหมายความว่าทีมอ่ะคือห่วยแตกสุดๆเพราะอะไรเพราะตอนที่เราเซ็นแรดฟอร์ดเข้ามาแรกเริ่มเดิมทีอ่ะเราไม่ได้คาดหวังในตัวของแรดฟอร์ดว่าจะต้องมาแบกทีมแต่พอแรดฟอร์ดมาแล้วเล่นดีที่สุดอ่ะเท่ากับว่าคนอื่นที่อยู่ในทีมอ่ะแม่งอย่างห่วยแม่งอย่างกากแม่งอย่างแย่ผมไม่อยากให้ทีมมันเป็นสภาพแบบนี้คือพอไม่มีลามินยามาลแล้วทีมพังแนวรุกไปไม่เป็นเพราะผมไม่อยากให้แบบเอาความหวังไปฝากไว้ให้กับนักเตะเพียงแค่คนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวอะนะครับตรงกลางเนี่ยก็ย่อยยับวันนี้เปรดี้กับเฟรงกี้เดยองผมไม่รู้ว่าเหนื่อยล้ามาหรือเปล่าจากเกมกับเปเชมันก็อาจจะมีเพราะว่าเซบีย่าเขาก็ได้พักเต็มๆถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยคือต่อให้คุณเหนื่อยขนาดไหนคุณเจอผู้เล่นเซบีย่าที่ว่ากันตามตรงชื่อชั้นเป็นรองนะชื่อชั้นคุณภาพนักเตะเขาสู้ไม่ได้แต่ก็ไม่สามารถครองเกมได้ไม่สามารถครองบอลได้นะตรงกลางก็กลายเป็นพังเลยครับครึ่งแรกสี่สิบนาทีเต็มๆของช่วงครึ่งเวลาแรกบาร์ซ่าไม่สามารถตั้งเกมได้มาดีขึ้นในช่วงนาทีท้ายๆนะครับตอนมาได้ประตูตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะแล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บหกนาทีดีขึ้นแค่ตอนนั้นนะครับที่เหลือคือแม่งห่วยมากคือมันไม่รู้จะใช้คำไหนนอกจากคำว่าห่วยแตกในเกมนี้แย่มาก กูกูศาสตร์ลง stat ซะดิบดีชูสกุนเด้หกเจ็ดนัดที่ผ่านมานะเจอกับเซบีย่าไม่เคยแพ้เอ่อสี่นัดที่ไม่มีลามินยามาลบาร์ซ่าไม่แพ้เก็บชัยชนะได้ตลอด พอเจอเกมนี้ทุกอย่างแม่งกลับตาลปัตรครับ กลายเป็นว่าการไม่มียามาลแม่งส่งผลกระทบกับทีมมหาศาล กูศาสตร์แบบโหมโรงมาซะดิบดี โอ้ stat นู่นนี่นั่นอะไรนะเจ็ดนัดหลังสุดที่พบกันทุกรายการ บาร์เซโลนาชนะเซบีย่าได้ตลอด นัดนี้ก็เหมือนกับงูงูอะไรนะ ใช้คำสำนวนว่าอะไร งูเหลือมกับเชือกกล้วย เรียบร้อย ไอสัตว์ยับเยินแม่งอย่างมั่วเลยเกมนี้แม่งมั่วไปหมดเลยอ่ะ คือผมไม่อยากจะไปแบบโทษคนใดคนหนึ่งนะ คืออย่างคอมเมนต์ถามมาคนนี้เป็นยังไง คนนั้นเป็นยังไง ผมใช้คำว่าแม่งห่วยทั้งทีม วันเนี้ย แย่ทั้งทีม คือแม่งคือ bad day อ่ะ คือเป็นวันแย่ๆของของบาร์ซ่าจริงๆอ่ะ bad day สัสๆแล้วก็ต้องอยู่กับความรู้สึกนี้ต่อไปอีกสองสัปดาห์ในช่วงของการพักเบรกทีมชาติ สองสัปดาห์ ของความรู้สึกเฮงซวยแบบนี้ ที่จะอยู่ในหัวสมองไปตลอด ลูกจุดโทษจริงๆ คือเลวานดอฟสกี้อ่ะ เอาถ้าวัดสัดส่วนอ่ะเขาอาจจะมีพลาดบ้าง แต่ผมว่า คือเลวานก็เป็นคนยิงจุดโทษ เป็นเพชฌฆาตเบอร์หนึ่งอะไรแหละนะครับ แต่ผมแค่สงสัยว่า มันก็มีตัวเลือกอื่นอ่ะแต่นั่นแหละครับ คือเลวานอยู่ในทีมถ้าเลวานไม่อยู่ เลวานโดนเปลี่ยนออกเราอาจจะได้เห็นแรชฟอร์ดยิง หรือเราอาจจะได้เห็นเอ่อเฟรันตอเรสหรือคนอื่นยิง แต่พอเลวานยังอยู่อ่ะ ยังไงมันก็ต้องเป็นเลวานเบอร์หนึ่ง แล้วก็ยิงพลาด คือทรงมันเห็นมาแต่แรกอยู่แล้วนะ ว่าเลวานแบบความขาดความมั่นใจขาดความเชื่อมั่นในในเกมนี้แบบมากๆอ่ะ ขอบคุณพี่ๆแฟนลิเวอร์พูลนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแต่คือต่างกันครับ ลิเวอร์พูลแพ้เชลซี คือยังมีมุมที่เข้าใจได้เพราะว่าเพราะอะไรเพราะเชลซีก็อาจถือว่าเป็นทีมใหญ่ นะครับแต่บาร์ซ่าแพ้เซบีย่าผมว่าแม่งแย่กว่าเยอะ ผมจะเลิกเชียร์บาร์ซ่าและไปเชียร์มาดริดดีกว่าโอ้ตามสบาย นะครับ คือผมอยู่ในช่วงที่บาร์ซ่าแย่กว่านี้มาแล้วเกมนี้มันคือ bad day นัดหนึ่งแต่มันไม่ใช่ช่วงที่แย่ที่สุด นะครับคือถ้ารู้สึกว่า นัดนี้แพ้แล้วรับไม่ไหวอยากจะเปลี่ยนทีมเชียร์ก็ตามสบายเออแล้วมึงควรไปด้วยเอาจริงๆนะพูดตรงๆมึงควรเปลี่ยน ถ้าใจมึงแบบลังเลอ่ะมึงเจอนัดนี้นัดเดียวแล้วมึงบอกมึงจะเปลี่ยนทีมเชียร์ อย่ากลับมาขอร้อง นะไปเลยครับ ไปไหนก็ไป ผมก็ไม่อยากคุยกับแฟนบอลที่ใจป๊อตแบบนี้เหมือนกันครับ ไปเลย นะอย่าเชียร์ตามกระแส อย่าเชียร์แค่วันที่ชนะ คือผมบ่น ผมไม่โอเค ผมไม่ชอบผมก็รู้สึกแย่ แต่มันก็นัดเดียวอะนะมันก็คือความพ่ายแพ้หนึ่งใน หลายๆนัดอะแล้วมันก็คงไม่ใช่การแพ้นัดเดียวของฤดูกาลนี้ด้วย นะฟุตบอลมันยังอีกยาวไกลมันก็อาจจะเป็น แค่จุดเริ่มต้นนะครับแต่แย่จริงๆคือเกมนี้แย่หามุมดีไม่เจอ นะครับแต่เราผ่านเกมแย่ๆมากกว่านี้มานักต่อนักแล้ว นะครับ เลิกก็เลิกก็เลิกครับ เลิกก็ไม่ต้องคอมเมนต์บอกคนอื่นคือเขาไม่มีใครอยากรู้มึงจะเชียร์หรือมึงจะเลิกอ่ะไม่มีใครอยากรู้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกคนอื่นนะครับ ไปก็ไปแบบเงียบๆจริงๆนะคือถ้าถ้าอ่อนแอก็ก็ไปแค่นั้นเองครับ ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้อง มาฝืนทน ผมไม่ได้เตรียมภาพมาเลยเพราะว่าผมเพิ่ง <laughs> ผมแวะไปถ่ายไปถ่ายคลิปให้ ให้เพจสปอตมา ไปถ่ายคลิปให้เพจสปอตนะใครยังไม่เห็นก็เข้าไปดูเพจเพจสปอตได้ นะครับน้องใหม่น้องใหม่เพิ่งมาทำงานใหม่ แพ้ปารีสมากะจะมาดูเกมนี้ฮิวใจหน่อยเรียบร้อยหนักกว่าเดิม <laughs> เชสนี่ควรเซฟได้เยอะกว่านี้เออ เกม แปดสอง ยังแย่กว่า อันนั้นแย่แย่ที่สุดหนึ่งในหนึ่งในนัดที่แย่ที่สุดนะครับ มีอีกหลายๆนัดแพ้ลิเวอร์พูลแพ้โรม่านี่แย่หมด ใน ยู ซี แอล ผ่านมาแล้ว นะผมเชื่อว่าแฟนบาร์ซ่ามีภูมิคุ้มกัน แล้วก็วิธีการเล่นของฟลิกอาจจะต้องปรับเปลี่ยน บางอย่างคือผมผมจะไม่ใช้คำว่าต้อง ต้องเลิกเล่นวิธีการดันลายสูงแต่ผมแค่รู้สึกว่า มันควรมีแผนอื่นมารองรับด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะแบบตะบี้ตะบันใช้แผนนี้แผนเดียว <coughs> คอมเมนต์ถามว่ากูก็ไม่ได้กดติดตามมึงนะแต่ทำไมโชว์หน้าฟีดตลอดเลยเพราะอะไรวะ เอาพูดง่ายๆนะกูดัง คนดูกูเยอะ แค่นั้นเลย มันเลยไปถึงไปถึงสายตามึง นะวิธีการง่ายๆมึงไม่ต้องกดมามึงเสลอกดเข้ามาเอง มันขึ้นหน้าฟีดมึงก็จริงแต่มึงไม่จำเป็นจะต้องกด มึงก็เลื่อนผ่านไปหรือมึงก็ปิดไปเลยแต่มึงเสือกกดแล้วมึงเสือกมาเสียเวลาคอมเมนต์ เดี๋ยวต่อไปมันก็ไปขึ้นหน้ามึงอีกเพราะมึงเข้ามาคอมเมนต์ไง มึงก็เลื่อนไปเลยมึงอย่างโง่ งง มึงจะมาบ่นทำไมมึงก็เลื่อนไปดิ พอมึงเจอกูขึ้นหน้าฟีดมึงอะ แล้วกูไปบังคับ มือมึงกดจิ้มเข้ามาดูหรอก็ไม่กูก็อยู่ในที่ของกูมึงสารแหนเข้ามาเอง แล้วมึงจะเข้ามาพิมพ์ทำไมงง เออ คือมันปัญหาของมึงอ่ะมันไม่ได้เป็นปัญหาของกูอ่ะมันจะขึ้นหน้าฟีดหน้าอะไรมึงอ่ะ เออมึงก็แค่บล็อกไปมึงอย่างโง่ เออยิ่งบอลแพ้อยู่ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้สบายๆนะครับ เนี่ยมึงยังคอมเมนต์ครั้งที่สองอีกนะ อันนี้แปลว่ามึงไม่ปกติแล้ว มึงเม้นต์มาสองเม้นต์เนี่ยอันนี้แปลว่ามึงไม่ได้ปกติแล้ว มึงไม่ได้แบบหลงเข้ามาแล้วเอาจริง คอมเมนต์สองรอบเนี่ย มึงก็ชอบโดนด่ามึงก็ชอบ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่อะไรละเดี๋ยวนี้แบบสบายสบายเฉยๆนะครับ ไม่ลงไม่ร้อนอะไรละสบาย เพราะอย่างที่บอกภูมิภูมิต้านทานแบบ แน่นปักแข็งโป๊ก เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีอะ <laughs> ข้อดีของบาลเด้ดูแล้วรู้สึกสบายตามากกว่ามาติน เห็นด้วยนะครับ แต่ก็วันนี้ก็พลาดนะวันนี้ก็พลาดก็ลูกที่เสียประตูก็พลาด ดูนี่บาจี้ลงมาหวือหวานะได้บอลเยอะแต่ไอที่จิตติดใจมากที่สุดคือไม่จ่ายให้เพื่อน คือลูกนั้นจ่ายให้แรดฟอร์ดอะโอกาสเข้าสูงมากเลยแรดฟอร์ดนี่รออยู่โล่งๆแล้วแรดฟอร์ดแบบกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจนะครับ คือบอลมันไปไม่ถึงข้างหน้าครับวันนี้บอลมันตายตรงพื้นที่ตรงกลางสนามหมดเลย มันตายตลอด เตะสามทุ่มทีไรบรรลัยทุกที จริง ทำไมวะ แดดมันแยงตาเหรอฮันซี่ฟิกให้สัมภาษณ์ ฟิกบอกว่าเราต้องการผู้เล่นบางคนที่เล่นได้ดีกว่านี้ไม่รู้พูดถึงใคร พูดถึงยามาวเหรอ แย่ไปหมด จุดเปลี่ยนของเกมนี้คือจุดโทษ เห็นด้วย คือจุดโทษทั้งสองฝั่งเลยนะ จุดโทษของฝั่งเซบีย่าด้วย แล้วก็จุดโทษของเราที่ยิงไม่เข้าด้วย นี่คือจุดเปลี่ยนของเกมเลย แรดฟอร์ดเจ็บไหม ยังไม่ได้เช็คข่าว อืม ไม่น่านะ แต่แรดฟอร์ดได้ Man of the Match ว่ะ ได้ เอ็ม วี พี เฉย ต้องกลับมาให้ไวที่สุด ก็เท่ากับว่าตอนนี้ แปด นัดเท่ากันนะครับ ตามหลังกลับมาตามหลังเรอัลมาดริดแล้ว สองแต้ม จากที่ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะ โอ้กลับมาจากเบรกทีมชาติ บาร์ซ่าเจอกับจีโรน่านะครับ ส่วนมาดริดเดี๋ยวดูมาดริดหน่อย มาดริดบุกไปเยือนเกตาเฟ่ ก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่าย แต่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นนะเอาตัวเองก่อนเอาเอาตัวเราเองก่อนให้รอดก่อนอย่าเพิ่งไปมองว่าแบบเอ้ยเขาจะชนะหรือเปล่าหรือเขาจะแพ้ เอาตัวเราเองให้รอด นะครับขอบคุณเจ็ดสิบห้าโดเนทด้วยนะครับที่มาช่วงต้น ขอบคุณมากๆเลย นะครับ อ่ะประมาณนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคือก็แบบไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเพราะว่าพอเสร็จจากถ่ายคลิปพอจากไลฟ์นู่นนี่ก็ขึ้นไลฟ์เลยนะครับไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาเหมือนกับโดยปกติทั่วไปแต่วันนี้คือแย่มากแย่ทุกจุดจริงๆนะครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวไปพักผ่อนดีกว่าไปทำอย่างอื่นให้สมองมัน คลี่คลายนะอ่ะฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับเดลีก นะใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็ฝากด้วย Sensitive Sensitive Cream for Men นะครับของเดือนนี้เนี่ยมีแจกหมวกบาซ่าสามใบนะ ใครซื้อไปแล้วถ่ายลงโซเชียลนะครับติด แฮชแท็ก เดลีก บาซ่า ลุ้นรับหมวกสามใบ นะครับ แล้วก็ฝาก อี บี ซี Financial Group นะใครที่เป็นเทรดเดอร์นะครับเล่นหุ้นเทรดทองก็ขอแนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยนะตอนนี้เขามีกิจกรรมลุ้นรับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ด้วย นะครับแล้วก็ขอฝากกัปตัน Wash and Garage นะใครที่อยากจะล้างรถใช้บริการเรื่องของรถยนต์ครับไปได้เลยนะอยู่ซอยสายไหมห้าสิบหก นะครับฝากไว้ด้วยนะแล้วก็เหมือนเดิมนะ True Vision Now นะครับใครที่ยังไม่รู้ช่องทางในการรับชมก็สมัคร True Vision ได้นะครับอ่ะโอเคลาไปก่อนครับพักหัวสมองแล้วไม่ไหว นะอ่ะเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เจอกันใน Prime Time นะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศรางวัลนะสำหรับผู้โชคดี The League ที่ได้รับเสื้อบาร์ซ่ากับเสื้อเชลซีด้วยนะครับขอบคุณมากไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ